เขาซื้อเลขอะไรกันช่วงนี้
19 ค่ะ เลขเสด็จพ่อกรมหลวง
เลขอะไรบ้าง
เลขวันเกิดท่านค่ะ เกิด 19 ธันวา
เลข
19 ค่ะ
19นี่ขายดีที่สุดเลยเป็นเลขอื่นๆมีไหม
ค่ะ ก็มี 077
07นี่คือ
รหัสโทรศัพท์ชุมพร
อ๋อ ทีนี้คือเลขที่เขาหาซื้อกันมากนะ
ค่ะ
ครับ
ขนมจากปลาหมึกไหมครับ
ไม่ได้วันนี้เลย
12เลย
3เพื่อนฝูงกับจิตใจ 4มันทำบุญ 5ลูกหน้าจะดีหน้า 6เป็นความจะแพ้ 7เนื้อคู่ยังไม่พบ 8การที่คิด
พลอยมาถ่ายให้ยายด้วยสิพลอย
ไม่ซื่อดวงท่านยังไม่
สาม
ต้องเที่ยวแล้วด้วย
ลองเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวอ่านให้ฟัง มา ออกมาก็ได้นั่นนะ
โอ้โห
มิตรจะไม่จริงใจการงานสาม
ต้องเที่ยวแล้วด้วย
เขาซื้อเลขอะไรกันใช่ไหม
19ค่ะ เลขเสด็จพ่อกรมหลวง
เลขอะไรนะ
เลขวันเกิดท่านค่ะ เกิด 19 ธันวา
เลข
19
19นี่ขายดีที่สุดเลยแต่เลขอื่นๆมีไหม
ค่ะ ก็มี 077
07นี่คือ
รหัสโทรศัพท์ชุมพร
อ๋อ ทีนี้คือเลขที่เขาหาซื้อกันมากนะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีคำที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยพูดเลยนะคะ ในวันที่ลาออกอภิสิทธิ์จะเห็นว่าไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีคำที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยพูดเลยนะคะ ในวันที่ลาออกก็คือว่าอภิสิทธิ์จะเห็นว่าไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีคำที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยพูดเลยนะคะ ในวันที่ลาออกก็คือว่า
มีพระประธานพรปราบมารพิชัยอยู่บนนู้นอีกองค์หนึ่งบางทีท่านไม่รู้
เดี๋ยวจะให้ ประชาสัมพันธ์ท่านอื่นทำหน้าที่ก็ คือคุณพยอมสมตัก เอาแบงค์20ไปบ้าง ไม่เอาไม่ก็ได้ไม่สามใบไม่เลย เอาแบงค์20ไป
ผูกเดี๋ยวให้พ่อให้แม่ผูกให้ก็ได้ พุทโธโภคาเงินมาลาภมีธัมโมโภคาเงินมาลาภมีสังโฆโภคาเงินมาลาภมีนักชาลิติมีมาเดี๋ยวให้คุณแม่ด้วย ให้คุณแม่แล้วก็คุณลูกด้วยน้อยเถอะน้อยนะครับถ้าหากว่าใครเอาลูกเอาหลานมาฝนฟ้ามันตกลงมาเอาหลบมาอยู่ในร่มก่อนก็ได้ครับนะเข้ามาอยู่บางที ท่านอาจจะอยู่ที่ นี่ไม่ได้นะอยู่ มาห่มผ้าให้กับองค์เจดีย์ปีนี้มาปีนี้เราเริ่มมารื้อฟื้น มาอยู่ฝั่งฟ้าทำให้รู้สึกว่ามีความชุ่มชื่นไปทั่วผืนปฐพี <laughs> ตลอดถึงผู้ที่มาทำบุญในช่วงเวลานี้บางทีเราอาจจะต้องอาศัยสิ่งที่ให้ถูกหวยรวยเบอร์ก็ต้องดูไปขอบารมีจากพ่อปู่เสือแล้วเอาอันใหม่ไม่เป็นไรนะถ้าใครยังไม่ได้ก็มาเอา ก่อนไปบูชาหลวงตาแม้ก่อนไหว้หลวงตาแม้บูชาหลวงตาแม้เสร็จแล้วเราก็ไปไหว้พ่อปู่เสือนะไปขอโชคขอลาภกับหลวง พ่อปู่เสือกันพ่อปู่เสือจะได้ดลบันดาลให้เราได้รับโชค มีโชคมีลาภในบ้านใจบุญของเราเจตนาของท่านที่ตั้งใจว่าจะมากราบไหว้ เจดีย์มรรคแปดของ หลวงตามาด้วยกันโอ้นี่มากับคุณพ่อมากับคุณแม่มากับพี่กับน้อง
เยอะเหลือเกิน
วันนี้ได้โอกาสมาสร้างบุญให้กับตัวตนสร้างกุศลให้กับตัวเราก็ขออนุโมทนาสาธุกับสาธุชนทุกคนด้วยซึ่งเวลาเราเข้าไปที่องค์ หลวงปู่หลวงพ่อเราก็จะได้มีแสงสว่างได้ ชัดเจนและชัดเจนนะยิ้มได้เลยครับสาหะวิริยะนำพาตัวเราเดินทางมาจนถึงยังสถานตามที่มุ่งหมายเอาไว้หรือว่ามุ่งหวังเอาไว้พี่น้องที่มาจากต่างประเทศนะมาจากพม่าก็มีมาจากมาเลเซียก็มีกันเหมือนกันอธิษฐานแล้วก็ทำได้เลยนะแล้วแต่ มีความประสงค์หรือว่าจะเหน็บไว้ที่ยอดนี่เสียบคู่กันไว้นี่ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะถือว่าจะได้ทำบุญด้วยกันวันนี้ทุกคนทุกท่านขอให้สมหวังดังตั้งใจด้วยกันทุกท่านได้โตมาแล้ว ที่งานนี่ก็ขอให้น้องสาวของเราที่มีความมุมานะวิสาหะ โพทองนี่โพเงินนี่ก็เปรียบเสมือนแม่โพทองเปรียบเสมือนพ่อเนาะเวลาเราทำบุญกับโพทองเราก็อธิษฐานพ่อหนุ่มรับเอาไปหนึ่งเส้นเนาะโอ้ พุทโธโพกาเงินเดี๋ยวตามผูกไม่ทันผูกไม่ทันเดี๋ยวต้องให้คุณแม่ คุณ ตาคุณย่าคุณยายคุณพ่อผูกให้ก็ได้นะเทพสุดหล่อของเรายังไงก็แวะกราบไหว้หลวงปู่แม้กันก่อนหลวงตาแม้กันก่อนนะไหว้ตาแม้กันก่อนนะ ใคร
เมื่อกี้ใครขายอะเนาะ ไม่รู้เอาขายแล้ว อันนี้แหละถ้าโชว์ตล
ท่านเห็นกันมาหลายเดือนแล้วครับที่ท่านได้มากราบไหว้บูชากัน ท่านมาขอโชคขอลาภกันได้กันเยอะจริงๆนะครับ ขึ้นมาเลยครับท่านเดินขึ้นมาก็ฝั่งขวาขึ้นไปที่องค์พระใหญ่
ถนาอยากจะได้เป็นบุญเป็นกุศลแก่ตัวเรา เราก็ต้องทำด้วยเอาด้วยตัวเรา สร้างเอาด้วยตัวของเรา อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ ปรารถนาจะได้สิ่งหนึ่งสิ่งใด บุญแห่งการทำความดีจะเป็นบารมีส่งให้เราได้สำเร็จผลตามที่ปรารถนานะ